สีใดล่ะ
ฟ้าท้องฟ้าสีเดียวกันนี่ล่ะ ท้องฟ้าเมฆสวยๆ
สังกะสี
มือเลย หนีบ ยายสิหนีบเครื่อง มันจั่งสิพอ ที่แรกไอ้เอบ่หนีบ มันได้น้อยเดียวนะ ก้อนหนึ่ง เนี่ยก้อนหนึ่งได้เท่านั้น
หนีบแบบใด
เดี๋ยวยายสิหนีบดอก ถ่ายเอานี่จักบาทกัน เก็บภาพสวยๆ เมฆสวยๆ ให้เบิ่งค่ะ เทิงหลังคา เทิงที่เสริมเย็น นี่บ้านเสริมเย็น ยายบัว บ้านยายบัว บ้านเสริมเย็น เพดาน ท้องฟ้าสวยๆ มีนกจับ มีนกเขาจับ สายไฟพร้อมจ้ะ นี่นะ ความสุขของเขา กกบักลำไย นี่ก็หลังคา นี่ก็ที่เสริมเย็น ก็ท้องฟ้า เอาแค่นี้เด้อจ้า คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ